ขั้นตอนที่หนึ่งตรวจสอบปากกาฉีดยา ตรวจสอบสารละลายที่บรรจุในปากกาต้องมีลักษณะใสแล้วไม่มีสี ขั้นตอนที่สองการใส่เข็ม นำเข็มฉีดยาตัวใหม่ขึ้นมาดึงแถบกระดาษที่อยู่โคลนเข็มออก สวมเข็มเข้ากับปากกาตรงๆ จากนั้นหมุนให้แน่น และดึงปลอกเข็มออกเก็บไว้ใช้ภายหลัง ขั้นตอนที่สามตรวจสอบการไหลของสารละลาย หมุนวงแหวนตั้งขนาดยาให้ตรงกับขีดบอกขนาดยา จากนั้นถือปากกาให้ปลายเข็มชี้ขึ้นให้เป็นแนวตั้ง จากนั้นกดปุ่มฉีดยาค้างไว้จนกว่าตัวเลขกลับมาเป็นเลขศูนย์ ควรมองเห็นสารละลายหยดที่ปลายเข็ม ขั้นตอนที่สี่การตั้งขนาดยา หมุนวงแหวนตั้งขนาดยาจนได้ตัวเลข ศูนย์จุดหก ขั้นตอนที่ห้าการฉีดยา แทงเข็มฉีดยาเข้าตรงผิวหนังบริเวณรอบสะดือ จากนั้นกดปุ่มฉีดยาค้างไว้จนกระทั่งตัวเลขแสดงขนาดยาเป็นเลขศูนย์แล้วนับช้าๆให้ถึงหก เพื่อให้ท่านได้มั่นใจว่าได้รับยาครบตามขนาด ขั้นตอนที่หกถอดเข็มทิ้ง หลังจากฉีดยาให้สอดปลายเข็มเข้ากับปลอกเข็มชั้นนอก จากนั้นกดปลายเข็มชั้นนอกจนปิดสนิท แล้วคลายเกลียวเพื่อถอดเข็มออกเพื่อไปทิ้งอย่างระมัดระวัง สวมปลอกปากกาหลังจากใช้งานทุกครั้ง ตอนนี้คุณได้เรียนรู้วิธีการใช้ปากกาลดน้ำหนักเรียบร้อยแล้ว